สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเลนส์ TTartisan AF 40mm F2 นะครับเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์สำหรับกล้อง Full Frame นะครับแล้วก็เป็นเลนส์ออโต้โฟกัสซึ่งจะมีอยู่ 3 เมาส์ด้วยกันนะครับก็คือ E mount C mount ของ Nikon นะครับแล้วก็ L mount เนาะเลนส์ระยะ 40 เนี่ยจะเป็นระยะที่แบบแคบเข้ามามากกว่าเลนส์ระยะ 35 นิดนึงนะครับคือคนที่ชอบระยะเนี้ยก็จะเป็นคนที่ถ่ายภาพในทุกวันแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Portrait ครึ่งตัวเต็มตัวถ่ายท่องเที่ยวถ่าย street ได้ทั้งหมดนะแต่พอมันเป็นระยะ 40 เนี่ยถ้าเทียบกับ 35 หรือ 50 เนาะที่เพิ่มมากกว่านี้หรือลดมากกว่านี้นิดนึงก็คือถ้าคนใช้ 35 มาแล้วรู้สึกว่าเลนส์มันกว้างไปนิดนึงนะครับ 40 มันก็จะแคบขึ้นแต่ถ้าเกิดใครใช้ 50 มารู้สึกว่ามันอึดอัดไปนิดหน่อยอ่ะ 40 มันก็จะเป็นระยะที่แบบ step ลงมานะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะอยู่ราวๆคนที่ชอบในช่วงระหว่าง 35-50 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับในวันนี้ก็จะมาทดสอบให้ดูกันครับข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับคือน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 170 กรัมนะครับติดกับกล้องอย่าง Panasonic Lumix S9 หรือว่ากล้อง Sigma BF ได้นะครับผมทดสอบกับกล้องทั้ง2ตัวแล้วโอเคมากๆนะครับตัว body lens เนี่ยมันมีความแข็งแรงนะตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับรู้สึกว่าไม่โลหะก็จะเป็นอลูมิเนียมนะตรง body นะครับตรงนี้แล้วก็วงแหวนเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันก็จะเป็นวงแหวนโฟกัสตรงนี้นะครับแล้วก็วงแหวนปรับรูรับแสง รูรับแสงเนี่ยหมุนแล้วจะได้ยินเสียงแก๊กๆนะครับนะเป็นแบบคลิกนะครับ แบบนี้นะส่วน hood เนี่ยก็มีความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ TTartisan เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของวัสดุที่ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับคือใช้วัสดุดีในการออกแบบเลนส์มันก็เลยให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมนะครับถ้าใครเคยใช้เลนส์พวกเลนส์ manual ของเขาเนี่ยวัสดุค่อนข้างโอเคเลยด้านหน้าก็จะมี cap เลนส์แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบ ล็อกบีบๆแบบนี้ ขนาดหน้าเลนส์ก็จะอยู่ที่ 52 มิลก็คือไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับถือว่าเล็กด้วยซ้ำนะเหมาะกับกล้องขนาดเล็กแล้วก็พกติดตัวไปได้ทุกวันนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็ใส่แบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เลนส์นี้ลองถ่ายกับ Sigma BF แล้วก็ Panasonic Lumix S9 นะครับแต่ว่าใช้กับ BF ก่อนในภาพนิ่งเพราะว่า S9 ใช้ถ่ายวิดีโอตอนนี้อยู่นะครับเนี่ยเวลาติดกับ กล้องเล็กๆนะครับอย่าง S9 หรือว่า BF เนี่ยมันก็จะเป็นกล้องที่แมทช์กับเลนส์มันจะเล็กๆแบบนี้ผมว่ามันโอเคนะครับถือถ่ายได้ในทุกวันอย่างนี้เลยนะครับแต่ BF ก็ถ้าใครเลือกเป็นสีดำมันก็จะเข้ากับ body นี้แหละแต่ถ้าเกิดใครใช้ สีเงินแบบผมมันก็จะแบบ ดูตัดแบบนี้หน่อยนะทางด้านความรู้สึกในการใช้งานแล้วก็ระยะห่างของตัวเราจากแบบระหว่างที่ถ่ายรูปของเลนส์ TTartisan AF 40mm F2 นะครับความรู้สึกในการใช้งานของผมทางด้านการจับถือก่อนละกันน้ำหนักของเลนส์กับ body กล้องที่รวมกันเนี่ยค่อนข้างเบานะครับเพราะว่าตัวเลนส์มันก็170 กรัมโดยประมาณกับ body กล้องเล็กๆที่ค่อนข้างเบานะครับมันทำให้การจับถือเป็นไปได้แบบง่ายๆเหมือนใช้กล้อง compact ขนาดเล็กเวลาเปลี่ยนท่าทางในการถ่ายนะครับหรือว่าถ่ายแนวตั้งแนวนอนพวกนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อยไม่เมื่อยข้อมือนะครับเวลาที่เรายกกล้องขึ้นมาถ่ายหรือมีการวางองค์ประกอบภาพพวกนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับผู้ใช้ทั่วไปนะครับแล้วก็มือใหม่ที่ไม่ได้อยากใช้กล้องหนักๆเลนส์ตัวนี้จะค่อนข้างลงตัวนะครับในส่วนของระยะห่างระหว่างเรากับตัวแบบเวลาถ่ายรูปนะครับโดยเฉพาะภาพ Portrait ที่ถ่ายที่คาเฟ่นะครับมีการถ่ายประมาณครึ่งตัวเหมือนภาพ Portrait ทั่วไปเนี่ยจะใช้ระยะประมาณสัก 2 เมตรนะครับจากแบบมาถึงจุดที่เราอยู่นะครับแล้วก็จะเพิ่มระยะอีกนิดหน่อยนะครับประมาณสัก 3.5 เมตรถึง 4 เมตรถ้าเกิดว่ามีการเล่าเรื่องราวที่ฉากหลังนะครับอยากใส่องค์ประกอบอื่นๆเข้าไปในภาพเนี่ยก็ใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับความรู้สึกผมคือมันก็เหมือนกับการใช้เลนส์ 35 มิลลิเมตรแหละแต่มันจะได้ระยะที่แคบกว่าเพราะว่าทางยาวโฟกัสมันเพิ่มขึ้นจากระยะ 35 มาประมาณ 5 มิลเป็น 40 มาเนาะแต่มุมกว้างที่มันแคบลงเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับคือถ้าใครถ่ายด้วยเลนส์ 35 และชอบ crop ภาพอยู่บ่อยๆนะครับการใช้เลนส์ตัวนี้จะค่อนข้างพอดีนะครับในส่วนของคนที่ใช้เลนส์ 50 มาเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อยแต่ก็ไม่อยากลงไปถึง 35 เนี่ยผมคิดว่าระยะ 40 ตรงเนี้ยกำลังพอเหมาะเลยครับก็สรุปได้ว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่พกง่ายแล้วก็ถ่ายสะดวกไม่ได้ต่างจาก 35 เลยครับเรามาดูในส่วนของมุมมองภาพที่ได้แล้วก็เรื่องของความคมชัดของเลนส์ TTartisan AF 40mm f2 นะครับการทดสอบเนี่ยผมมีใช้กับกล้อง Sigma BF แล้วก็ Panasonic Lumix S9 นะครับซึ่งความละเอียดมันก็ใกล้ๆกันนะครับเหมือนกันเนาะเอาเรื่องของมุมมองภาพก่อนนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่เหมือนกับ 35 แต่ถ่ายเจาะเข้าไปอีกนิดนึงนะครับมันก็จะได้ภาพคนแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีนะครับจากรูปที่ให้ดูนะมันจะเป็นภาพคนแล้วก็เก็บบรรยากาศที่ดีนะครับมันเป็นมุมมองที่ถ่ายได้ง่ายแล้วก็สนุกนะครับเหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait หรือว่าการไปที่คาเฟ่นะครับทีนี้ในเรื่องของความคมของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยมีความคมชัดที่ถือว่าทำได้ดีนะครับในระดับราคานี้นะผมไปดูราคาแล้วเนี่ยเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณสัก 6,900 ลงไปถึง 6,500 นะครับอาจจะมีต่ำกว่านี้ถ้าใครได้โค้ดลดที่มันเยอะขึ้นนะครับความคมชัดจากภาพ Portrait ที่เห็นนะครับจะเห็นได้ว่าปกติแล้วเราถ่ายประมาณนี้นะครับกล้องประมาณ24ล้านนะครับถ่ายประมาณนี้แล้ว crop เข้าไปเนี่ยสายตาจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ความคมที่ดวงตาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าเทียบกับเลนส์ใน segment กลุ่มเดียวกันที่เป็นเลนส์จีนนะแล้วก็ราคาแบบอยู่ในช่วง 5-6 พันเนี่ยผมคิดว่าทำได้ดีอยู่นะครับคิดว่าทำได้ดีอยู่ถ้าผมเคยลองใช้ ของ 7 Artisan เนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าของ TTartisan ตัว AF 40mm F2 ตัวนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยความคมชัดตรงตาเนี่ยเห็นแบบเห็นโอเคนะปกติแล้วถ้าเป็นเลนส์ที่ไม่ได้แพงมาก crop เข้าไปเนี่ยแล้วถ้าเลนส์ไม่ดีมันอาจจะแบบดูขุ่นกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับตรงตาแต่นี่ถือว่าทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ภาพถัดมานะครับเนี่ยเวลาที่ถ่ายภาพครึ่งตัวนะครับแล้วก็ crop เข้าไปเนี่ยก็ยังเห็นรายละเอียดที่ดีนะครับแล้วก็เวลาที่ผมถ่ายนะครับมันมักจะมีแสงย้อนเสมอเนาะหลายคนที่เคยดูรูปของผมนะครับก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นขอบสีแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแสงที่ย้อนมาถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับความคมชัดบริเวณเนี้ยนะคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่คุ้มค่านะครับในเรื่องการใช้งานเส้นผมเรื่องของพื้นผิวเนี่ยมีความคมโอเคเลยนะครับคือเก็บได้ดีเลยผมไม่คิดว่ามันมีปัญหาอะไรปกติแล้วถ้าเลนส์ที่มันไม่โอเคนะสำหรับผมก็คือถ่ายมาแล้วแล้วเราซูมดูตรงดวงตาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมัวๆขุ่นๆค่อนข้างเยอะเนี่ยถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยถือว่าชัดนะครับทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็สังเกตบริเวณขอบเสื้อผ้าก็ไม่ได้เห็นขอบม่วงมันขึ้นมานะครับเป็นสีแปลกๆเนาะอันนี้ไม่มีนะครับความคมชัดผมคิดว่าโอเคในส่วนของจุดที่ผมคิดว่าผมสังเกตเห็นแล้วกันนะครับมันก็จะมีความฟุ้งบ้างเล็กน้อยนะครับเวลาที่แสงมันย้อนมาแรงๆเนาะเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยผมมักจะเป็นคนติดนิสัยถ่ายให้มันมีเงาหน่อยๆให้หน้ามันแบบมีมิติหน่อยนะเวลาที่ถ่ายจะย้อนเสมอแล้วก็เวลาย้อนเนี่ยมันเห็นโบเก้ซึ่งเป็นสไตล์การถ่ายภาพผมนะครับเวลาที่ถ่ายย้อนเนี่ยผมมักจะสังเกตว่าถ้าเลนส์ที่มันแพงมากๆหรือดีมากๆเนี่ยเวลาย้อนมันก็จะเคลียร์หน่อยนะครับตรงการจัดการด้านความฟุ้งนะแต่นี่มันก็มีความฟุ้งเข้ามาเห็นบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนักมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าโอเคไหมนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ได้แหละราคาเนี้ยนะจะไปคาดหวังให้มันเหมือนกับเลนส์หลายหมื่นก็คงไม่ใช่นะครับคงไม่ใช่แต่ว่าเวลาย้อนเนี่ยสังเกตดูดีๆตรงเสื้อเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคนะมันปกติเลยนะครับถือว่ารับได้ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีเลยเนี่ยเวลาถ่ายย้อนนะครับภาพนี้ก็เหมือนกันถ่ายย้อนก็โอเคมันจะเป็นบางมุมนะถ้าเกิดว่าเราอยากให้แบบแสงมันซัดเข้ามาเยอะหน่อยความฟุ้งมันก็จะขึ้นเยอะบ้างนะครับถ้าเทียบกัน2ภาพนี้ย้อนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แสงมันเข้ามาที่บริเวณหน้าเลนส์เยอะกว่าเนาะนะครับเนี่ยความคมชัดกับการจัดการเรื่องของแสงถือว่าดีนะผมคิดว่าดีนะครับภาพนี้ก็เหมือนกันก็ถ่ายย้อนเหมือนกันนะครับแต่สังเกตได้ว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติแล้วเสื้อก็มักจะเป็นสีขาวเสมอนะที่ผมถ่ายมาขอบตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยเห็นปัญหาอะไรก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับเป็นเกณฑ์ที่โอเคนะครับเนี่ยส่วนการถ่ายประมาณครึ่งตัวใกล้ๆก็เห็นว่าความคมชัดมันดีมากเลยอะนะครับมันดีมากเลยนะผมต้องตั้งคำถามด้วยแหละว่าเลนส์ที่ออกมาหลังจากเนี้ยนะครับคือตอนนี้มันมีเลนส์จีนที่คุณภาพสูงในราคาที่เข้าถึงง่ายถือว่าสูงนะอันนี้ผมถือว่าสูงในราคาที่เข้าถึงง่ายเนี่ยโผล่มาเยอะขึ้นนะครับมันก็เป็นเรื่องท้าทายของเจ้าตลาดเดิมที่จะเจอในเรื่องของคุณภาพหลังจากนี้และการแข่งขันนะครับอันนี้ก็ให้ไปเป็นเรื่องของแบรนด์แล้วกันนะครับแต่พูดถึงว่าคุณภาพแบบนี้ราคาแบบนี้เนี่ยโอ้โหตัดสินใจได้ไม่ยากแล้วนะครับความคมชัดถือว่าทำได้ดีในส่วนของโบเก้แล้วก็การละลายฉากหลังของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้จะมีรูรับแสงกว้างสุดที่ f2 ใช่ไหมครับแล้วผมก็ถ่ายที่ f2 ตลอดอีกทั้งเรื่องของไดอะแฟรมที่มาในเลนส์ตัวนี้จะมีอยู่7ใบนะครับซึ่งไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับเลนส์ Portrait ที่ผมเคยใช้มันก็จะมี 9 บ้างมี ประมาณ 10 กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ7ใบเนี่ยก็แอบคิดอยู่ว่าน้อยหรือเปล่านะครับถ่ายออกมาก็ได้โบเก้ที่มี character ที่โอเคนะครับคือมันอาจจะไม่ได้กลมเหมือนกับเลนส์ที่ใส่มากลมๆเยอะๆนะครับมันก็แล้วแต่ว่าผู้ผลิตเขาจะเลือกใส่มายังไงหรือว่ามีเป้าหมายในการทำเลนส์แบบนี้ยังไงนะครับแต่ character ที่ได้อะให้ดูโบเก้ก่อนละกันถ่ายครึ่งตัวเนี่ยละลายฉากหลังแยกตัวแบบออกมาได้โอเคเลยนะครับแยกแบบชัดมากใครดูอย่างเงี้ยก็รู้แล้วนะครับว่าหลังมันเบลอนะครับส่วนของ character โบเก้เนี่ยมันจะมีทั้งทรงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลักษณะรีๆนะครับ pattern มันจะไม่ได้ซ้ำกันมากถ้าเราดูนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กลมๆถามว่า character โบเก้มันมีความคมมีความชัดไหมนะครับอาจจะไม่คมไม่ได้ชัดเหมือนกับเลนส์โปรถ้าผมเคยใช้เลนส์โปรมันจะคมมันจะแบบเห็นเด่นกว่าแต่มันแล้วแต่ความชอบไงอันนี้มันจะออกไปในทางความนุ่มนวลนะครับมันจะดูเบลอๆนุ่มๆอ่ะคือ feel มันแบบมันจะเรียกวินเทจไหมก็คงไม่ได้เรียกว่าเหมือนกับเลนส์ฟิล์มขนาดนั้นนะครับแต่คิดว่ามันมีความนวลอยู่ใช้คำนี้แล้วกันมันเบลอได้แบบนวลๆนะผมรู้สึกว่าผมชอบนะคือ feel มันแบบมันไม่ได้คมจนแข็งอ่ะมันแล้วแต่ความชอบไงแล้วแต่งานนะครับผมคิดว่าอันนี้ใช้ได้นะครับอันนี้ประมาณครึ่งตัวนะติดบริเวณหัวไหล่ประมาณนี้นะครับส่วนโบเก้ประเภทครึ่งตัวเหมือนกันแต่ฉากหลังไกลขึ้นนะครับเป็นพวกแสงที่ลอดใบไม้เนี่ยก็จะเห็นว่าทรงกลมมันจะเห็นชัดนะครับแล้วก็มีการเล่นฉากหน้าได้ไหมได้นะครับเล่นกับฉากหน้าได้แล้วโบเก้ที่อยู่ไกลๆออกไปอีกบริเวณขอบภาพเนี่ยรูปร่างจะไม่ได้กลมมากนะครับมันจะเป็นทรงแบบก็ไม่เชิงว่าเป็น cat eye นะครับมันจะออกรีๆแต่รูปร่างมันจะไม่ได้แบบเป็นเหมือนเลนส์ที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแหละนะครับผมคิดว่าผมรับได้นะครับแบบก็โอเคอ่ะคิดว่าขอแค่เป็นโบเก้ก็พอแต่มันอาจจะไม่ได้แบบกลมๆๆๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กลมไปด้วยอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเนี่ยบางทีมันก็มีรีๆนะครับประมาณอย่างนี้นะครับส่วนการใช้ฉากหน้าในการเล่าเรื่องก็ยังใช้ได้นะครับหมายถึงว่าใส่เข้าไปแล้วก็ยังเบลอได้อยู่นะครับมีการเอาวัตถุมาบังคนที่เข้ามาอยู่ในเฟรมอะไรเงี้ยเลนส์ก็ทำเบลอได้สวยนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยดีนะในมุมของระยะนี้นะครับภาพนี้ก็เป็นการทดสอบที่ถ่ายครึ่งตัวนะครับแล้วก็เอาตรงนี้มันเป็นหลอดไฟนะเป็นหลอดไฟที่เรียงอยู่ไปจนถึงด้านหลังนะครับก็ได้โบเก้ที่สวยนะครับเล็กๆๆๆเรียงกันนะครับด้านหน้ามีความเบลอนุ่มๆอยู่นะครับฉากหลังก็เบลอนะครับแต่ยังเห็นว่ามันคือเก้าอี้มันคือป้ายที่เป็นรูปนะเป็นรูปวาดที่เขาวางตั้งไว้นะครับมันก็จะมีเรื่องราวแต่มันจะได้มิติที่เจาะขึ้นไปอีกผมคิดว่าผมชอบระยะนี้มากกว่า35นะครับคิดว่าระยะมันดีขึ้นนะครับในการเล่าเรื่องฉากหลังมันจะถูกดึงเข้ามาใกล้แบบมากกว่า35อีกนิดนึงนะครับมิติมันจะแบบบีบเข้ามาอีกนิดนึงแต่ผมคิดว่ายังไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับกำลังพอดีเลยนะเรื่องโบเก้ก็สวยนะครับผมคิดว่าสวยพอถอยออกมานิดนึงนะครับเราอยากเก็บเรื่องราวเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าโบเก้มันก็มีขนาดเล็กลงอย่างชัดเจนนะครับความกลมมันก็จะต่างออกไปตรงนี้กลมอยู่แต่สังเกตว่าตรงนี้มันรีๆแหละเนี่ยจากเดิมมันจะ กลมๆใช่ไหมแล้วก็รีๆแต่ยังใหญ่อยู่ห่างออกไปมันก็จะเล็กๆๆๆๆนะครับแล้วก็แบบทรงมันดูรีมากขึ้นอ่ะไม่รู้คิดไปเองไหมรู้สึกว่ามันรีมากขึ้นนะครับแล้วก็ character ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น feel เหมือนเลนส์ถ่ายหนังเลยความรู้สึกตรงนี้นะเหมือนเลนส์ถ่ายหนังนะครับผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่ถ่ายสนุกแล้วก็เป็นอีกเลนส์หนึ่งที่อาจจะติดตัวในช่วงนี้เพราะว่าหาเลนส์ระยะ40ในแบรนด์อื่นยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมีโอกาสอาจจะลองรีวิว40มิลของตัวอื่นดูนะครับแต่ตรงนี้ผมคิดว่าใช้ได้นะครับถือว่าเป็นเลนส์ที่สวยเลยแหละภาพนี้ก็เป็นการถ่ายครึ่งตัวนะครับจะเน้น bokeh ให้เห็นเยอะขึ้นเนาะตอนถ่ายนะครับก็ได้ bokeh ที่แบบสะใจขึ้นนะครับแล้วก็เล่าเรื่องได้คือผมจะเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็เน้นเล่าเรื่องนะครับไม่อยากถ่ายแล้วแบบหลังละลายจนมองไม่เห็นอะไรเลยอะอยากให้มันมี story อยู่ด้วยนะครับทำให้ภาพมันมีเรื่องราวมีความน่าสนใจให้กับคนดูด้วยเนาะในมุมผมก็รู้สึกว่าผมอยากใส่เรื่องราวเข้าไปในภาพด้วยนะครับแต่การถ่ายที่ครึ่งตัวแล้วเจาะลึกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าฉากหลังมันเหลือเรื่องราวน้อยลงไปเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ยังเห็นแล้วว่ามันคืออะไรนะครับผมคิดว่ามันเป็นระยะที่ถ่ายสนุกกับคนเล่าเรื่องและอยากเน้นฉากหลังที่มันเบลอๆด้วยนะครับอันนี้ดีส่วนโบเก้ก็มาเต็มนะครับอันนี้เรียกว่ามาเต็มถ้าถ่ายประมาณนี้นะแล้วฉากหลังผมก็ไม่ต้องพยายามเยอะนะครับฉากหลังมีความถูกดึงขึ้นมามากกว่า35เล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆครับส่วนตรงนี้นะครับก็ลองถ่ายให้เห็นฉากหน้านะครับฉากหน้าตรงนี้แล้วก็มีฉากหลังในหลายๆระยะนะครับตรงนี้เป็นกระจกเนาะก็จะเห็นว่าเลนส์มันมีความสามารถในการเบลอได้เยอะนะครับแล้วก็การเล่าเรื่องราวเนี่ยเรายังแบบเรียกได้ว่ามันไม่ได้มากวนแบบเยอะจนเกินไปการทำเบลอของเลนส์ตรงนี้ก็สวยนะครับผมคิดว่าสนุกกับคนที่ชอบจัดองค์ประกอบภาพถ่ายภาพคนด้วยเล่าเรื่องด้วยแต่ยังอยากได้ความเบลออยู่นะครับระยะนี้โอเคมากๆครับภาพถัดมาอีกส่วนหนึ่งนะครับกรณีที่คนต้องการถ่ายรูปที่เห็นเรื่องราวเต็มๆนะครับเต็มๆเลยก็จะสังเกตได้ว่าเลนส์เนี่ยสามารถที่จะเหมือนแยก layer ได้ระดับหนึ่งนะคือเปิดที่ F2 แหละแต่ถ่ายกว้างนะครับมันจะเห็นว่าต้นไม้พวกนี้มันเบลอออกมาจากฉากหลังอีกระดับหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมนะครับสองอย่างเนี้ยตรงนี้จะเบลอแต่ตรงนี้จะแบบชัดอยู่นะครับผมคิดว่ามันโอเคมากมันเหมือนเรื่องราวมันลอยขึ้นมานะครับมันลอยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทำให้ภาพมันดูแบบมันดูไม่เหมือนใช้กล้องมือถือถ่ายอ่ะมันเป็นการถ่ายภาพกว้างๆเท่าๆกันนะครับแต่กล้องพวกเนี้ยนะครับโดยเฉพาะกล้อง full frame ด้วยเนาะถ่ายกว้างยังไงมันก็จะดูนวลๆดูลอยๆมากกว่าผมคิดว่ามันสวยนะครับดูสบายตามากๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้สนุกเล่าเรื่องได้เลยนะครับแต่เรื่องพวกเนี้ยเรื่องที่เป็นเรื่องหลักตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันลอยออกมาจากฉากหลังนะครับเป็นมิติที่สวยเหมือนกันครับภาพนี้จะเป็นภาพที่เอาแนวตั้งมาให้ดูนะครับว่าถ้าคุณถ่ายแนวตั้งมามันจะเบลอยังไงนะครับมันก็เบลอได้เยอะนะครับเบลอได้เยอะแล้วก็เห็นว่ามันเป็นภาพแนวตั้งเต็มตัวบวกเล่าเรื่องด้วยนะครับมันยังเบลอได้เยอะเลยอ่ะผมคิดว่าคุณไม่น่าจะกังวลในเรื่องนี้นะครับเป็นการถ่ายแนวตั้งที่สวยนะถ้าคุณเล่นพวก IG ลง Reels หรือว่ามีการเอารูปไปลงในแพลตฟอร์มแนวตั้งเนี่ยเลนส์นี้ผมว่า น่าสนใจมากนะครับกับการเอาไปถ่ายเบลอหลังครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ลองถ่ายแบบระยะเข้ามามากกว่าเมื่อกี้แต่เป็นการถ่ายครึ่งตัวเนาะเราจะเห็นว่าเลนส์ละลายหลังได้ดีและสวยนะครับละลายหลังได้ดีและสวยไม่อึดอัดเหมือน50ผมเป็นคนชอบ50นะแต่พอถ่าย Portrait ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดไปนิดนึงนะครับพอถ่ายด้วยประมาณนี้กำลังโอเคเลยเล่าเรื่องกำลังสนุกนะครับประมาณนี้นะเบลอสวยแน่นอนนะครับคือดูสบายๆนะครับแล้วก็มันมีเรื่องราวด้วยนะครับอันนี้ผมชอบมากนะครับก็สรุปได้ว่าเลนส์นี้มันเบลอหลังสวยแน่นอนแยกตัวแบบออกจากฉากหลังได้ดีนะครับแล้วก็การถ่ายมุมกว้างสามารถที่จะแยก layer พื้นที่ของการเล่าเรื่องได้ดีนะครับตรงนี้เบลอตรงนี้เป็นเรื่องราวที่เหมือนชัดนะครับเหมือนซ้อนกัน2ชั้นนึกออกไหมเนี่ยตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมคิดว่าเลนส์มันมาประมาณนี้ลองตัดสินใจดูนะครับเรื่องนี้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบในมุมผมเป็นเลนส์ที่ถ่ายภาพได้สนุกนะครับได้ภาพที่โดดเด่นครับทางด้านการโฟกัสแล้วก็การทำงานระหว่างกล้องกับเลนส์นะครับของเลนส์ TTartisan AF 40mm F2 ตัวนี้นะครับผมทดสอบใช้งานกับกล้อง Sigma BF แล้วก็ Panasonic Lumix S9 นะครับสิ่งที่เจอเลยคือ Panasonic Lumix S9 สามารถทำงานได้อย่าง smooth นุ่มนวล auto focus ดีนะครับ tracking ได้ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอโอเคมากนะครับคือดีเลยแหละนะครับใช้งานได้ดีเลยนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอไปใช้กับ Sigma BF ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Sigma BF เนี่ยเป็นกล้องที่มักจะมีความไม่ปกติเวลาที่ทำงานร่วมกับเลนส์ L ที่ไม่ใช่ L ของค่าย Sigma Pana หรือ Leica นะครับทุกครั้งที่ผมจะเจอกับเลนส์พวกนี้มักจะทำงานกับ Sigma BF ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับเลนส์ TTartisan AF 40mm F2 ตัวนี้ถ้าทำงานกับ Sigma BF นะมันจะโฟกัสค่อนข้างจะไม่ได้ smooth มากคือเข้านะครับแต่บางจังหวะมันจะเหมือนกล้องคิดนานนิดนึงนะครับแล้วก็จะสะดุดนิดนึงเวลาที่มันแบบเหมือนมันจะโฟกัสแล้วมันก็จะเกือบจะหยุดนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าไปต่อนะผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นที่กล้อง BF เองที่เขาเหมือนพยายามทำให้ทำงานแค่ในพันธมิตรของเขาเท่านั้นนะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางอาจจะเป็นแนวทางของเขาก็ได้นะครับที่ผมลองแต่บางเลนส์ที่เป็นค่ายจีนลองใช้กับ BF ก็มีการทำงานที่สมบูรณ์เหมือนกันนะแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับดังนั้นถ้าสรุปได้ในมุมนี้นะครับผมคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่องการโฟกัสโดยสรุปให้ชัดเลยคือใช้กับ S9 หรือกล้องอื่นๆที่เป็น L mount ได้ทั้งหมดนะครับยกเว้นแต่ว่าเป็น Sigma BF นะครับที่มันอาจจะไม่ได้เนียนมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็เวลาที่ผมถ่ายวิดีโอด้วย Panasonic Lumix S9 นะครับกับเลนส์ TTartisan AF 40mm ตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเลนส์ค่ายเลนส์ปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีปัญหาเลย Auto Focus ก็ทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับเลนส์มันเล็กแล้วก็เบาด้วยแหละนะครับ Auto Focus มันเลยทำงานได้เร็วแล้วก็ smooth ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆครับทางด้านการถ่ายวิดีโอของเลนส์ตัวนี้นะครับผมใช้กับ Panasonic Lumix S9 นะแล้วก็เปิดกันสั่นนะครับถ่ายที่ 25 เฟรมนะครับเลนส์ก็ให้ character ที่สวยนะครับถ่ายย้อนแสงถ่ายอะไรแบบสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศในร้านพวกนี้มันได้ความคมชัดที่ดีเลยนะครับคือ character เลนส์ตัวนี้เอามาถ่าย วิดีโอเนี่ยสวยมากนะ มันมีความนุ่มนวล มันไม่ได้คมจัดจ้านจนเกินไปนะครับ ให้บรรยากาศในการเล่าเรื่องที่ดีมากนะครับ มันดูแบบดูสบายๆมาก เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะติดไว้ถ่ายวิดีโอ insert นะ มันสวยนะครับ ดูจากวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกับ Auto Focus ของกล้อง Pana ก็ดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าอยากได้เลนส์ที่ถ่ายเข้ามาเจาะนิดนึงนะครับ เจาะนิดนึงไม่ได้เจาะมากเนี่ย TTartisan AF 40mm F2 ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับกับการถ่ายวิดีโอนะ คือถ่ายได้ดีจริงๆนะครับ แล้วการทำงานร่วมกับ Auto Focus ก็ทำได้เก่งด้วยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับเลนส์ TTartisan ระยะ 40 มิล f2 นะครับเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสสำหรับกล้อง Full Frame มีเมาส์ E เมาส์ Z นะครับแล้วก็เมาส์ L นะครับที่เป็นสำหรับกล้อง Full Frame เนาะจากการใช้งานนะครับของผมที่เป็น L mount ของ Pana S9 กับ Sigma BF นะครับ Sigma BF เนี่ยผมคิดว่าใช้ได้แต่ระดับกลางๆ Auto Focus ไม่ได้โอเคมากนะครับเพราะว่าผมเคยลองเลนส์ที่เป็นของค่ายจีนกับกล้อง BF เนี่ยมักจะ Auto Focus แล้วไม่ได้ performance เหมือนเดิมอ่ะคือลองมาหลายตัวแล้วนะครับเพราะงั้น Sigma BF ของผมเนี่ยที่ใช้บ่อยๆก็มักจะเป็นเลนส์ของ Sigma เองไม่ก็ Pana นะครับจะ work ที่สุดแต่ว่าถ้าเป็น L mount ของกล้องอื่นนะครับอย่าง S9 นะครับแล้วผมเชื่อว่าของกล้องที่เป็น Leica ด้วยที่เป็น Auto Focus ของ Leica พวกเนี้ยเป็นกล้อง Full Frame เนี่ยก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับที่ลองมานะจากการทดสอบทั้งหมดเนี่ยมันใช้ได้เต็มระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Auto Focus ครึ่งตัวเต็มตัวเดินถ่ายจังหวะความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องใช้ได้เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะสำหรับ TTartisan 40 มิลตัวนี้นะครับกับ S9 นะครับในเรื่องของการวางมุมรู้สึกว่าถ่ายง่ายมาถ่ายที่คาเฟ่เนี่ยถ่ายแบบเก็บกว้างเก็บแคบ หลายๆมุมวางเรื่องราวเน้นฉากหน้าฉากหลังคือใช้ลูกเล่นหลายอย่างเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับน้ำหนักก็เบาถ้าเกิดใช้กล้องอย่าง S9 เนี่ยผมว่ามันก็ถ่ายง่ายนะคือแบบเวลาเรามาเที่ยวอะไรเงี้ยสามารถถ่ายได้สนุกนะครับก็ลองเลือกใช้ดูระยะนี้นะครับผมคิดว่าโอเคถ้าถามว่ามันจะเหมาะกับใครบ้างในระยะนี้นะครับถ้าเรื่องของ segment เลนส์ราคานะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานที่มันสะดวกนะครับผมคิดว่ามันถ่ายได้ทั้งหมดเลยเหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้ติดกล้องง่ายๆนะครับอยากได้เลนส์ราคาไม่แรงตรงนี้มันแค่ 5,900 นะครับการตัดสินใจก็ไม่น่ายากนะครับส่วนขนาดของเลนส์ที่มันเล็กเนี่ยมันก็เลยติดกล้องได้ง่ายเหมาะกับกล้อง full frame ในปัจจุบันที่มันไซส์ไม่ใหญ่นะครับคิดว่าโอเคนะถ้าใครไม่ได้จริงจังกับเรื่องของเลนส์ต้อง performance สูงที่สุดมีงบสูงๆ 3-4 หมื่นเลนส์ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ auto focus ก็ใช้ได้ดีนะครับ โบเก้ก็สวยความคมก็ถือว่ากำลังดีนะครับคือมันไม่ได้คมจัดจ้านมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าดูจากภาพที่ได้เนี่ยมันก็ถือว่าคมดีนะคมดีจัดการความฟุ้งได้ดีระดับหนึ่งนะครับก็จะมีให้เห็นบ้างนะครับเวลาย้อนแสงก็จะรู้สึกว่ามันฟุ้งอ่อนๆนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่ามัน character มันได้ขนาดนี้โบเก้ก็สวยนะครับเป็นเลนส์ที่ถ่ายสนุกตัวหนึ่งระยะก็ ถ้าไม่ชอบ 35 รู้สึกว่ากว้างไป ไม่ชอบ 50 มันแคบไปช่วงประมาณ 40 กำลังพอดีนะครับ แนะนำว่าลองหามาใช้งานดูครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ถ่ายรูปได้สนุกครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand บน Facebook และก็ YouTube ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ